มงคล พ่วงเภตรานั่นเองผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ เค ที วี เอส ที ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่มงคลค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ตลาดปิดยืนบวกได้ ห้า จุดมูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ
ครับก็ลุ้นนะลุ้นว่าวันนี้จะไปได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่าตลาดเดี๋ยวนี้นี่
ค่ะ
ก็ทำใจก็เรียกไงตลาดเดี๋ยวนี้เล่นยากแล้วก็ดูผันผวน
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าวันนี้ก็นำมาโดยหุ้น commodity ยันตั้งแต่ตั้งแต่เปิดยันปิด นะครับหุ้นที่เป็นห้างพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
ค่ะ
global home pro เนี่ย
ค่ะ
ยืนได้ขาแข็งนะครับแล้วก็กลุ่มที่เรียกว่า โทนกำไรดีๆเนี่ยก็ยังยังยืนอยู่ได้เช่นกันอย่าง อาร์ พี เอฟ เนี่ย ceiling ไปเลย
ตัวไหนนะ
ครับอาร์ บี อาร์ บี เอฟ นะครับ อาร์ บีเอฟ
อ๋อบี เอฟอ๋อเป็นอะไรฮะตัวนี้
ว่าอ่ะ ขึ้นไปเลย ตัวนี้เนี่ยกำไรเขาออกมาค่อนข้างดีเลยนะ เป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่ากำไรเนี่ยพุ่งอ่ะนะครับแล้วก็ performance นี่
อ่า
ที่ผมคอมเมนต์กันเนี่ยก็คือว่าเป็นหุ้นไม่กี่ตัวนะครับที่ตั้งแต่เข้าตลาดมาเขาเข้าตลาดมาไม่นานหรอกแต่ว่าตัวกำไรแล้วก็ตัว
อ่า
margin มันวิ่งขึ้นตลอดเลยจากตอนแรกคิดดูง่ายๆคือปีที่แล้วตอนกลางเข้ามาใหม่ๆกำไรเขาว่า margin เขา เก้าเปอร์เซ็นต์ ใน net profit margin ล่าสุดเนี่ย net profit margin เขา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย
อุ้ย
ใช่มันพุ่งกระฉูดเลยแบบเห็นแล้วแบบผมก็ตกใจโอ้โห เรามีหุ้นดีๆอย่างนี้ด้วยเหรออย่างนั้นนะ นะครับก็ก็เรียกว่ามันมันเป็นอะไรที่ที่ที่น่าเซอร์ไพรส์
<laughs> มีมี มีรู้สึกมีหุ้น ceiling เยอะเลยใช่ไหมคะวันนี้พี่อุ๊ดค่ะ
ใช่ไม่แน่ใจบ้านปูด้วยหรือเปล่านะ
บ้านปูใกล้บ้านปูก็ใกล้นะพี่อุ๊ดบ้านปู
ปูก็ใกล้
เออทำไมบ้านปูมันขึ้นมา
บ้านปูเนี่ยตั้งแต่รายงานกำไรมาแบบระเบิดอย่างนั้นนะปุ๊บเนี่ยมาคนเดียวเลยนะก็ ราคาหุ้นก็วิ่งขึ้นตลอดเลยนะครับตอนนั้นบ้านปูรายงานกำไรมารู้สึกว่าพันหกหรือไม่จำจำตัวเลขไม่ได้แล้ว กำไรมาพันพันเจ็ดนะ
ใช่ใช่กันไหลจากอัตราแลกเปลี่ยนที่พูดไปเมื่อเช้านะฮะ
ใช่ใช่พันเจ็ดร้อยแล้วก็มีจากหลายๆเรื่องนะแต่ว่าการแลกเปลี่ยนเป็นเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นตลอดเลยหลายวันติดต่อกันเลย
หุ้นตัวใหญ่เนาะ
ก็ถือว่า คนซึ่งจริงๆจำได้ไหมที่เราเคยมีคนถามว่าเรื่องบ้านปูเนี่ย
ใช่
สถานการณ์เป็นยังไง ก็โอ้โหจากนั้นแต่จากตรงนั้นมาราคาลงมาลึกเหมือนกันนะแล้วก็มีการดิดกลับได้
ค่ะ
ก็มองเป็นว่าคนที่เล่นบ้านปูเองผมว่า ก็แล้วแต่ละตอนนี้เพราะว่าราคาหุ้นมันลงมาลึกมากๆก็อยากจะเล่นเพราะว่าถูกอันนี้ก็ก็แล้วแต่ว่าอาจจะต้องพิจารณาผลประกอบการในในในไตรมาสต่อๆไปเขาประกอบด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลในระดับนั้นออกมานะครับ
อ่ะ
ก็ภาพตลาดก็ยังคล้ายเมื่อเช้า
อืม
พรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็มีจริงๆตลาดแบบนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็คือบวกบางๆยังเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่า ตลาดดูแล้วเนี่ยมัน ผมว่าแรงซื้อมันจำกัดนะสำหรับถ้าเกิดผมดูจากสายตาที่ผมเห็นจากคุณพิสิทธิ์โมสพวกนี้นะ
อืม
แรงซื้อจำกัดแล้วก็จุกกระจุกอยู่ที่หุ้นอยู่ไม่กี่ตัวแล้วก็ไม่ไม่ใช่ว่ากระจายไปด้วยนะกระจุกอยู่ไม่กี่ตัวเองไม่ถึงว่าแล้วก็เล่นตัวไหนก็เล่นตัวเดิมแสดงให้เห็นว่าตลาดนั้นแรงซื้อไม่ค่อยมีคนคนเลือกจริงๆนะครับก็ยังเป็นตลาดที่เล่นยากเหมือนเดิม นะครับก็อยากแนะนำว่าอย่างเมื่อเช้าที่ว่าหุ้นที่เขาเล่นกันเนี่ยคือหุ้นที่มันดีๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าคิดจะเล่นหุ้นตอนนี้ก็ต้องคงใช้เทคนิคนี้นะครับคือเลือกหุ้นที่เขาเล่นกันนั่นแหละนะครับแล้วเราก็เล่นตามกันไปแล้วก็มีจุด stop loss มีอะไรอยู่ในตัวด้วยเหมือนกันอย่างหุ้นเมื่อเช้านี้คาราบาว ไอ วี แอล ตัวโอสถสภา นะครับวันนี้ดูเหมือนว่าในสามตัวนี้โอสถสภาจะ performance ไม่ค่อยไปไหนนะครับติดลบในช่วงเช้านิดๆด้วยนะครับก็ถ้าเกิดจะเลือกต่อเนี่ยก็อาจจะไปเลือกเป็นคาราบาวแล้วก็ตัว ไอ วี แอล follow ตามไปก็ได้นะครับถ้าเกิดจะดูนะ
เป้าหมาย
ส่วนอาร์ บี เอฟ มันแพงไปหน่อยครับ
เป้าหมายสามสิบเอ็ดบาทนะฮะ
เป้าหมายของตัว ไอ วี แอลใช่ไหมครับก็
ไอวีแอล
ไอ วี แอล นี่ก็มองเป้าไว้ที่เท่าไหร่นะครับสิบเอ็ดบาทใช่ครับส่วนคาราบาวนั้นก็เรามองเป้าไว้ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคาราบาว
ก็ลุ้นกันต่อนะแต่ว่าคนที่เล่นต้องมี stop loss มีจุด stop loss จริงๆนะครับเพราะว่าราคาหุ้นตัวนี้ขึ้นมาค่อนข้างคือเป็นราคาหุ้นที่ขึ้นมามาเยอะนะครับก็ stop loss ถ้าเมื่อเช้าที่ผมจำไม่ผิดผมให้ไปที่เก้าสิบสองบาทนะ stop loss นะครับสำหรับตัวคาราบาว
ก็ไล่ขึ้นมาจากห้าสิบหกสิบบาทตอนนี้ก็บวกมาสี่สิบบาทสำหรับคาราบาวกรุ๊ป stop loss
ก็มาด้วยกำไร
อยู่ เก้า
มาด้วยเรื่องกำไรจริงๆคาราบาวเนี่ย ก็รายงานกำไรของไตรมาสล่าสุดเนี่ยแปดร้อยหนึ่งล้านบาท โตขึ้นมา เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดูดูเทรนด์จากอดีตเนี่ยถ้าถ้าถอยไปปีสิบแปดเนี่ยกำไรเขาอยู่ที่สองร้อยเองนะ พอปีสิบเก้าเนี่ยฐานกำไรมันอยู่ที่มาสัก สี่ห้าร้อยล้านแล้วพอปี ปีปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่แปดร้อยกันเลยนะครับก็ก็เป็นตัวที่กำไรค่อนข้างดีโตแบบชัดเจนทีเดียวนะครับตัวคาราบาว
อืม ก็หมดแล้วนะฮะ
ก็ ต้องเกาะเล่นแบบนี้นะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่พี่ตามอีกนิดนึงพรุ่งนี้อาจจะต้องตามนะครับสำหรับคนที่เล่นหุ้นปิโตรเคมีนะครับต้องตามตัวเลขหรือข้อมูลราคาปิโตรเคมี เมื่อวันศุกร์อย่างที่เรียนกันเมื่อเช้าว่า spread ไอ วี แอล เนี่ยประกาศไปแล้วแต่ว่าคืนนี้เนี่ยก็จะมี spread ของตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ไทย ไอ อาร์ พี ซี หรือ ไอ พี ที ที จี ซี หรือแม้กระทั่งตัวไทยออยล์นะครับก็จะมี spread ของอโรเมติกออกมาครับก็ มันจะมีผลต่อราคาหุ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็ติดตาม spread กันนะครับของโบรกเกอร์ที่เราเป็นลูกค้าอยู่นะครับก็ก็ดูเอาว่ามัน spread ยังไงบ้างครับ
แต่มองว่าหน้า
ก็จะ
spread น่าจะดีใช่ไหมฮะสำหรับตัวปิโตร
ดูดูตอนนี้แล้วผมว่าน่าจะดีนะ น่าจะดีน่าจะดีดูจากดูจาก ไอ วี แอล แล้วน่าจะดี ก็น่าจะดี
ถ้าคนมีปิโตรต้องต้อง เก็บ หรือว่าเล่นเก็งกำไรเฉพาะกลุ่มนี้
ปิโตรเคมีเนี่ยตอนนี้เล่นสำหรับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยผมว่าคำว่าเก็บ คือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากใช้คำว่าเก็บแล้วนะเพราะหุ้นมันขึ้นสามวันแล้วลง
ค่ะค่ะ
คือเอางี้ผมให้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 ความเห็นแล้วตัว เอาเอาเอา ไอ วี แอล เพราะเพราะมันมีมามันมาด้วย pattern แล้ว ไอ วี แอล ไอ วี แอล เนี่ย pattern มันขึ้นมาแล้วมันพักพักแล้วมันกำลังจะขึ้นต่อถ้า ไอ วี แอล ในวันพรุ่งนี้เบรกสามสิบบาทยี่สิบห้าเนี่ยมันจะกลายเป็น pattern ที่ขึ้นแล้วมันจะคล้ายๆกับ มันจะคล้ายๆกับคาราบาวตอนที่ติดอยู่เจ็ดสิบเก้าอ่ะพอเบรกเจ็ดสิบเก้ามันก็จะปุ๊บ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 ขึ้นเลยนะ
อ๋อ
pattern คล้ายกันนะครับ ไอ วี แอล พี ที ที จี ซี อ่าส่วน เอ อาร์ พี ซี เนี่ย คล้ายๆกันเหมือนกันท็อปก็ท็อปก็เช่นกันนะแต่ท็อปเนี่ยจะจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ดูเหมือนท็อปเนี่ย เคยแนะนำไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแต่ performance ของท็อปไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า คนคนไม่ค่อยกล้าเล่นโรงกลั่นนะเพราะมันเข้าใจยากก็เลยไปเล่นแอบไปเล่นปิโตรเคมีซึ่งมันมี information ในตลาดชัดเจนไงปิโตรเคมีมันมีบอกเลย spread เท่าไหร่เท่าไหร่บอกเลยแล้วก็ค่อนข้างจะมีทิศทางชัดเจนด้วยคือไม่ใช่ว่า ค่าการกลั่นเนี่ยมันขึ้นวันลงวันเดี๋ยวขึ้นสองวันลงสามวันอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูยากกว่า
ค่ะ
นะครับ ก็
ระหว่าง ไอ วีแอล
ก็
กับ พี ที จี จี ซี พี่อุ๊ดยังเลือก ไอ วี แอล มากกว่า พี ที จี จีซี
สำหรับผมผมชอบผมชอบ ไอ วี แอล มากกว่าในชั่วโมงนี้นะครับเพราะว่าเหตุผลที่ผมชอบจริงๆเนี่ยเพราะว่าอ่า ไอ วี แอล เนี่ยที่ผมบอกอ่ะเห็นมันเห็น spread ที่ชัดเจนแม้ว่า spread ที่เพชรจะดี เอ็ม อี จี ถ่วงไปบ้างแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดี พี ที จี ซี เนี่ยเข้าใจยากนิดนึงตรงที่ พี ที จี ซี มีส่วนของโรงกลั่นน้ำมันอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโรงกลั่นน้ำมันบางทีมันมันก็ดูค่าการกลั่นยากมันมีอ่าเอา spread ปิโตรเคมีอย่างเดียวมันเดี๋ยวไปโดนค่าการกลั่นถ่วง นะครับอย่าลืมว่า พี ที จี ซี เนี่ยรายงานกำไรออกมาเนี่ยโอ้โหติดลบอ่ะเยอะเลยแหละเพราะว่าไอ้โรงกลั่นน้ำมันนี่แหละนะครับที่เป็นตัวดึงลงนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมองชอบถ้าถามว่าผมชอบเนี่ยผมชอบ ไอ วี แอล มากกว่า
แต่เป้าหมายสั้นนะสามสิบเอ็ดบาทพรุ่งนี้ถึงหรือเปล่า
โอ้โหมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะหุ้นพวกนี้
โอ้วันนี้บาทห้าสิบแล้วนะ
จริง
<laughs> อ่าเดี๋ยวว่ากัน
อ่ายี่สิบเก้าบาทเจ็ดห้าพรุ่งนี้สามสิบสามเอ็ด เอางี้เป็น step กันแล้วกันถ้าไม่สามเอ็ดก็ step ละบาทนะครับ
โอเค
บาทผมว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยไม่กล้ามองอะไรไกลครับเพราะว่า
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้หุ้นมันขึ้นแบบจริงๆอ่ะคือขึ้นสองวันแล้วก็เลิกสองวันแล้วก็เลิกเนี่ย ทำให้เราต้องใช้มอนิเตอร์เป็น
ค่ะ
step step ไป
อ่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสำหรับท่านที่มีหุ้นที่คุณมงคลพูดถึงนะก็หลายๆตัวนะนักลงทุนก็สามารถไปเก็บตกเก็บเกี่ยวข้อมูลได้ที่ อ่า Business Line Line หน้าแฟนเพจนั่นเองช่วงหุ้นทิมตานั่นเองช่วงนี้นะคะขอบคุณนักลงทุนที่ได้ติดตาม Business Line and Life แล้วก็